อ่าครับก็กลับมาสู่ช่วงเบรกที่สามของรายการ
อืมครับ
อย่างเบรกที่สองเมื่อกี้เราพูดถึงคุณแก้วสรรอติโพไปแล้วอ่าเมื่อวานมีข่าวของคุณแก้วสรรอติโพที่
ครับก็คือก็คือความต่อเนื่องของแกนะฮะ
ความต่อเนื่องของแก เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นแกเป็นเครือข่ายนะตั้งตัวเป็นเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณ
อืมเอาขอขอ
ตัวย่อเขา
ขอพูดตรงนี้หน่อย
ครับ <coughs> คอนท
ตัวย่อเขาคอนอท ครับ คนทอ คอนอก็คน
คนทอ
ทอ คนทอคือคนของทักษิณแวก <laughs> คืองี้คอนอทผมผมผมกังขามากนะเขาเครือข่ายนี้ตั้งมาจองล้างจองผลาญคุณทักษิณโดยเฉพาะเลยนะเพราะชื่อเครือข่ายเนี่ยเครือข่ายพลเมือง
ไปได้ ครับ อืม
ที่คัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เครือข่ายพลเมืองคอเอ่อเอ่อ
ภาครัฐหรือภาคเอกชน
เอ่อคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทั่วไป
ใช่
คือคอร์รัปชันรายเดียวที่เขาจะเอาก็คือคุณทักษิณเลยกลุ่มนี้
อืม
จริงๆผมว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนะ
ครับ
เป็นอ่าอะไรนะฮะจอรอจอผอนอ จองล้านจองผลาญคุณทักษิณไปเลย
เออ
นะฮะ
นะจบ
จบไปเลย
จรจพวงเล็บท
อืมก็ยัง
อืม
จองล้างจองผาน
ไม่จบ คุณทักษิณ
วงเล็บทักษิณ
เออนั่นนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงฮะปรากฏว่าเมื่อวานไป
แล้วเขาได้เขาได้ เขายื่นหนังสือต่อคุณสุมน สุวิริยวัฒน์สวเพชรบุรีและรองประธานคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตและส่งเสริม เสริมสร้างธรรมา ภิบาลวุฒิสภา คือ
ชื่อมันยาวฮะประเทศไทยเนี่ย
ยาวยาวจนแบบว่างงนายแก้วสรร
และตัวย่อนี่เยอะ
เยอะผมอ่านแล้วมึนๆอยู่เนี่ย
เอาฮะ
นายแก้วสรรกล่าวว่าขอให้สวเนี่ยนะช่วยสอบถาม ไปยังผู้ที่มีเกี่ยวข้องเป็นการเฉพาะว่าเมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ชี้ขาดในคดียึดทรัพย์ตามคำพิพากษาที่อม หนึ่งทับสองห้าห้าสาม
อืม
ว่าพันตำรวจโททักษิณหลีกเลี่ยงกฎหมายใน โดยใช้ชื่อบุตรและน้องสาวถือหุ้นชินคอปแทนตัวเองนั้น เป็นคดีข้างเคียงหรือไม่ก็มีเหมือนยึดทรัพย์แล้วก็
อืม
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปพ่วงด้วยเพราะว่าไปให้การในชั้นศาล
คือคดีคุณทักษิณเนี่ยนะฮะศาลตัดสินแล้ว
ครับ ครับ
ว่าผิดแล้วก็ยึดทรัพย์ไปแล้ว สี่จุดหก หมื่นล้านนะครับ
อืม
ทีนี้คุณแก้วสารและกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยพยายามจะให้เดินหน้าคดีนี้ต่อไป ก็ไม่ผิดอะไรหรอกนะฮะเพราะจริงมันเป็นคดีพ่วงก็คือว่าศาลเนี่ยตัดสินว่าคุณทักษิณเนี่ยผิดจริง
อืม อืม
ทีนี้พยานที่ขึ้นศาลทั้งหมดอ่ะ
ก็จะมี
ก็เขาขึ้นศาลอาจจะจริงไม่จริงก็จะพูดด้วยใจบริสุทธิ์อะไรก็แล้วแต่หรือรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็แต่นะแต่คำให้การนั้นกลายเป็นขัดแย้ง
ครับ
ก็หมายความว่าที่คุณให้การช่วยคุณทักษิณทั้งหมดเนี่ยเป็นการให้การเท็จ
ให้การเท็จ และหนึ่งในนั้นก็มีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
จะมาเล่นคุณยิ่งลักษณ์เรื่องแบบนี้ นะฮะ
ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยด้วย
นะครับ
ครับผม
ก็ก็มีคนตั้งข้อสังเกต ว่าทำไมต้องช่วงนี้ล่ะคุณ
ต้องช่วงนี้ทำไมก่อนหน้าเมื่อวานคุณนพดลปัทมะก็มาพูดเหมือนกันว่าทำไมต้องช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็รู้อยู่แล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์จะลง
นะฮะ เออ เออ
ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยทำไมคุณไม่ตรวจสอบแต่ทำไมคุณต้องมาตรวจสอบช่วงที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มเข้าเข็ม
ฮะ อ๋อ เออ
สืบเนื่องมาจากผลโพลหรือเปล่า
เออนะฮะ
อืม
นะครับผลโพลที่ออกมาแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังเป็นรองเพื่อไทยอยู่
จริงๆฮะแล้วก็มีข่าว เมื่อวานนี้เมื่อเมื่อเช้านี้นะฮะเรื่องของ ทางพรรคเพื่อไทยแถลงต่อสหรัฐนะท่านทูตสหรัฐนะเรื่องของโพล
ครับ
บอกกันว่าพรรคเพื่อไทยนี่สองร้อยเจ็ดสิบขึ้นนะ
อืม
นะเพราะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกอะว่าเกมมันกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณสู้ในเกมไม่ได้แล้วคุณเริ่มกัดหูกันแล้วหรือเปล่า
ครับ
นะอะไรก็เอาแล้วนะเหยียบท้องเหยียบเท้าก็ว่ากันไปแต่อะไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะทำไม่ได้ ก็ทำได้ครับแต่มีคนต้องตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะคุณมาทำช่วงนี้นี่คุณเป็นเครื่องมือของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ นะครับซึ่งก็มีคนออกมาพูดนายอภิสิทธิ์ก็ออกมาปฏิเสธครับ
อืม
บอกว่าไม่เกี่ยวฮะพรรคพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถึงเป็นที่มาของ เฟซบุ๊ก ของคุณอะนะปรากฏว่าไปไปมาๆยังไงกันครับคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ออกมาพูด
ครับ
นักข่าวไปถามคุณสนธิไงว่าเนี่ยรู้สึกยังไงกับกลุ่มนี้กลุ่มสวกลุ่มคุณแก้วสรรกลุ่มนายแพทย์ตุลแล้วก็ยังมีคุณอะไรฮะเจิมศักดิ์ปิ่นทองอีกคน
ครับ เจิมศักดิ์
กลุ่มนี้รู้สึกยังไงที่เขามาออกมาทำเรื่องคุณยิ่งลักษณ์แบบนี้
อืม
คุณสนธิคิดว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าคุณสนธิบอกโอ้ยไม่แปลกใจหรอกครับ
อืม
คนพวกนี้ นายอภิสิทธิ์สร้างมา คุณสนธิพูดแบบนี้ก็
อืม คือนายอภิสิทธิ์ปั้นเลยใช่ไหมปั้นพวกนี้มา
เออก็จบกันนะฮะ
ครับ
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมันเหมือนส่อเจตนา แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะก็เชิญทำได้แต่มันช่วงเวลาที่เหมาะสมไหมคุณรอรัฐบาลหน้าดีไหมฮะ
อืม
เพราะเนี่ยคุณร้องไปอีกกี่เดือนเปลี่ยนรัฐบาลก็เริ่มกันใหม่อีก ผมไม่เข้าใจว่าคุณมีเหตุผลอะไรต้องมามาร้องกันช่วงนี้
อืม
ความ work ตรงไหนฮะความเหมาะสมอยู่ตรงไหน คือมันจะต้องร้องช่วงนี้เพราะอะไรฮะน้ำมันจะท่วมโลกโลกจะแตก หรือไงฮะ
มีผลมีผลต่อการเลือกตั้ง
คุณ คุณแก้วสามกำลังจะลงสนามแข่งหรือไงฮะ
ก็บอกแล้วไม่เข็ดเงี้ย อาจารย์ช่วยตอบผมด้วยนะครับว่า
ครับ
อาจารย์ครับ
เออ
อกหักจริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
นะฮะลงสมัครผู้ว่ากทมในนามพรรคประชาธิปัตย์แล้วเขา
นั้น
เออแล้วเขาไม่เอา
ไม่เอาจริงหรือไม่
นะเพราะหน้าตาดีเกินไป
อาจารย์ช่วยตอบหน่อยครับ
ครับผมอ่ะแล้วก็ประเด็นต่อมาเลยนะอันนี้ขอโยงไปต่างประเทศนิดนึง
นะ อืม
ครับ
เออ
เกี่ยวกับเรื่อง ประเทศซีเรีย
เออ
ช่วงนี้มีเกิดความตึงเครียดขึ้นมาอีกแล้วหลังจากรอบที่แล้วปราบปรามผู้ชุมนุมไปแล้วนะ
เออไอไอไอข่าวต่างประเทศพวกนี้บ้านเราทำไมไม่ค่อยลง
ไม่ลงนะอันนี้คือ
นะข่าวลิเบียนี่คืบหน้าไปถึงไหนถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวแต่เราจะตามมาเรื่อยแหละ
คืออย่างข่าวที่ลงเนี่ยที่ได้มามาจากใน
นะฮะ
เฟซบุ๊กคือสำนักข่าวต่างๆและคือสถานการณ์ของต่างประเทศเนี่ยอย่างซีเรียลิเบียพวกเนี้ยมันเชื่อมโยงกันในประเทศไทย
อืม อืม อืม
ที่ผู้นำรัฐบาลเนี่ยใช้กองกำลังปราบปรามผู้ชุมนุม
อืม
นะอย่างล่าสุดเนี่ยประเทศซีเรีย เริ่มอีกแล้วเมื่อวาน รัฐบาลของประธานาธิบดีบาเซียอันอัสซัดแถลงว่ามีกลุ่มติดอาวุธนะเออชื่อเขาก็อ่านยากเหมือนกัน
นะ คุณคุณเจอแต่ข่าวอ่านยากๆ
<laughs> มีกลุ่มติดอาวุธเรียกว่าแก๊งก่อการร้ายชายชุดดำไปโผล่ซีเรียแล้ว
อ๋อ ฮะ เฮ้ยคุณเอาอีกแล้วเหรอฮะชายชุดดำ คุณเอาอีกแล้วนะฮะชายชุดดำ
ครับนี่
คุณไปอยู่ทั่วโลก
รูปแบบเดียวกันเลยนะ
ผู้ก่อการร้ายอีกแล้ว
ใช้ทั้งปืนกลระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อาร์ พี จี ยิงถล่มตำรวจกับทหาร
เออ นี่คุณรู้ไหมว่าตอนใครฮะผู้ก่อการร้ายที่เพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะ
บินลาเดน
บินลาเดน
ครับ
ตอนบินลาเดนเสียชีวิตนะฮะอย่างซีลงซีเรียพวกนี้พวกเผด็จการที่จะอ้างว่าประชาชนเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะ
ครับ
ตบหัวอย่างนี้แล้ว
<laughs>
แล้วกูจะอ้างใครฮะตายแล้วฮะแล้วยังจะมาผู้ก่อการร้ายโอ้อะไรกันคุณนะเขาตายกันหมดแล้ว
ครับ รู้ว่าจริงๆแล้วบินลาเดนเนี่ยเป็นหัวหน้าก่อการร้ายชายชุดดำ
เออ
เอ้ยเป็นไปได้
<laughs> เป็นไปได้มั้ย
ตอนตอนเสียชีวิตไม่เห็นด้วย
อืม
เออ
นะเฮ้ยหรือหรือแกแวะมาแถวราชประสงค์แถว
หิ้วไปแล้ว
ตอนนั้น
<laughs> มาสั่งการ
นะฮะ
หิ้วไปแล้วหิ้วไปแล้ว
จริงๆถ้าเกิดไม่โดนสหรัฐปราบปรามแกก็จะตายอยู่แล้วนะนั่นน่ะ
เออ นะฮะ
ครับ
เผลอๆตอนสหรัฐบุกเข้าไปปุ๊บตายเลยฮะยังไม่ทันทำอะไร
ครับ
เอา
โยงโยงมาซีเรียเหมือนเดิมเดียว
เอาเอาซีเรียฮะอ่าครับ
ครั้งที่แล้วมีการปราบปรามผู้ชุมนุมนะแล้วมีการกล่าวข้อกล่าวหาเหมือนเหมือนประเทศไทยเปรียบเลยเผาบ้านเผาเมือง
ฮะ
<laughs> ทำไมมี
ไอ้ก๊อปปี้หรือเปล่า
ผู้ผู้มีเสียชีวิตผู้ผู้เสียชีวิตพันสามร้อยคน ครั้งที่แล้วนะที่ผ่านมาแล้วตอนนี้กำลังปะทุอีกแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวนะฮะปรากฏว่ามีการปราบปราม <coughs> ประชาชนอย่างรุนแรงนะเสียชีวิตโอ้ตั้ง พันสามร้อย คน
ครับ
ไม่เป็นข่าวในประเทศไทยเลยนะฮะ ปรากฏว่ามีการเอ่อก็ก็อ้างนะมีการยิง อาร์ พี จี อะไรกันด้วยนะฮะ
บอกแล้วชายชุดดำไปโผล่ที่ซีเรียแล้ว
เออ เออ แล้วสุดท้ายจบยังไงฮะคุณคุณนพ
จบยังไงก็คือตอนนี้ก็คือ กลุ่มกองกำลังเนี่ย
อืม
ที่ต่อต้านรัฐบาลซีเรียเนี่ยกำลัง เหมือนว่าจะเอาชนะรัฐบาลนี้ให้ได้
อืม
ครับผมแต่ ตามข่าวที่ส่งมาก็คือใช้ทั้งอาวุธหนัก